พวกกังวลกับฐานที่7มากเกินไหม คือพอได้ศึกษาว่าฐานที่7เป็นจุดเริ่มต้น ของการเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ก็เลยควานหาฐานที่7ให้เจอนะ ก็มัวกังวลอยู่อย่างนี้ว่าเอ๊ะใจระวางอยู่ตรงนี้ มันตรงฐานที่7ไหม หรือมันไม่ตรงพยายาม บังคับให้มันอยู่ตรงนั้น ที่ใจนะไม่ชอบบังคับ แต่ชอบประคอง พอไปบังคับมันก็ตึง เกร็ง ตึงไปหมดเลยมันก็เครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง วางใจเฉยๆ อย่าไปกังวลกับฐานที่7มากเกินไป หรือเราคิดอย่างนี้ก็ได้ว่าฐานที่7นะขยาย กว้างออกไปสุดขอบฟ้าแล้ว ตอนนี้เรานั่งอยู่กลางฐานที่7แล้ว เราจะคิดอย่างนี้ช่วยด้วยก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็นิ่งเฉยๆเพราะว่าเราอยู่กลางฐานที่7แล้ว คิดอย่างนี้ ช่วยเสริมหรือช่วยแก้ ความรู้สึกที่ควานหาฐานที่7กับควานหาของในที่มืด คือเราอยากจะควานหาดวงใสๆองค์ละ ก็มัวกวาดตามอง อย่างนี้มันก็ตึงเลยจ้ะ ไม่ถูกวิธีแล้ว อย่าไปควานหาอะไร แค่เรานั่งนิ่งๆเฉยๆเพื่อให้ใจเปลี่ยนสภาวะจากหยาบไปละเอียด และหลุดจากกายหยาบ ออกจากที่แคบไปสู่ที่กว้าง ถ้านั่งอย่างนี้เนี่ย มันมีความสุขสบาย